สวัสดีค่ะ วันนี้ KR. lifestyle คนไทยในสวีเดนขอแนะนำต้นไม้มงคลที่หายากที่ชื่อว่าหน้าวัวหัวใจเศรษฐี หรือหน้าวัวหัวใจลาย หรือมีชื่อทางภาษาอังกฤษที่ว่า anthurium นะคะ เป็นไม้ในกลุ่มหน้าวัวที่เหมาะกับเมืองร้อนค่ะ ซึ่งก็เป็นพันธุ์ที่หายากและก็ราคาค่อนข้างสูงทีเดียวค่ะ ความโดดเด่นก็อยู่ที่ใบนี่แหละค่ะ สวยงามใบเป็นรูปทรงหัวใจนะ มีสีเขียวเข้มนะคะ ลายใบสีขาวเด่นชัดมากค่ะ แล้วก็ดูออกจากคลาสสิกทีเดียวเลยนะคะ กำลังเป็นที่นิยม ก็สามารถเหมาะที่จะไว้จัดสวนปลูกประดับบ้านอาคารสำนักงานนะคะ เป็นเป็นพันไม้ที่เราเพิ่งเคยได้ยินนะคะว่าเป็นไม้ยืนต้นที่เขาสามารถมีอายุได้มากกว่าสิบปีอะค่ะ ดูแล้วไม่น่าเชื่อใช่ไหมคะ แต่ก็ต้องเชื่อนะคะ เพราะว่าเขามีรากที่ใหญ่มากค่ะ เขาจะชอบแสงแดดรำไรนะ ชอบสภาวะแวดล้อมที่มีความชื้นสูง ไม่ชอบน้ำมากค่ะ เราจะเห็นว่าบางช่วงเขาจะมีขอบใบไม่ไหม้นะคะ ก็คือว่าถ้าเขาหนาวจัดๆเนี่ยเขาก็ขอบใบไหม้ได้ค่ะ นี่ค่ะ ใบนี้ค่ะ น่าจะเป็นความเย็นจัดนะคะ แล้วก็อีกแบบนึงก็คือร้อนจัด ถ้าร้อนจัดเขาก็ไหม้เช่นเดียวกันค่ะ เพราะฉะนั้นอุณหภูมิก็น่าจะอยู่ประมาณไม่เกินสามสิบองศานะ แล้วก็ไม่ควรจะต่ำมากเกินไปค่ะ วัสดุที่ใช้ปลูกก็จะโปร่งสบายที่ร้านที่เราดูนะคะ เขาจะใช้วัสดุคล้ายๆกับกะกาบมะพร้าวนะคะ ที่หั่นๆนะคะ เพราะว่าวัสดุที่ใช้ปลูกต้องโปร่งระบายน้ำได้ดีค่ะ ก็คือเปลือกมะพร้าวสับหรือว่าพีทมอสเม็ดดินเผา คืองดดินนะคะ เพราะจะทำให้ดินทำให้แน่น ส่วนตรงนี้จะเป็นดอกของเขาอะค่ะ หน้าวัวทั่วไปก็จะมีดอก ต้นนี้ก็มีดอกเช่นเดียวกันค่ะ แต่ว่ากลีบใบตรงดอกเนี่ยจะไม่ใหญ่ แล้วก็สีจะจะเข้มแบบอย่างที่เราเห็นนะคะ จะไม่เป็นออกสีเหมือนหน้าวัวชนิดอื่นนะคะ ส่วนการให้น้ำนะคะ ก็ถ้าอยู่ในบ้านก็ให้ สี่ถึงห้าวันครั้งค่ะ ถ้านอกบ้านก็ทุกวันค่ะ เขาชอบชื้นแต่ไม่ชอบแฉะค่ะ การใส่ปุ๋ยก็ใส่ปุ๋ยละลาย น้ำทุกหกถึงสิบสองเดือนนะคะ ราคานี่ แรงไม่ใช่เล่นเลยค่ะ ต้นเล็กๆเนี่ยหลักห้าร้อยบาทขึ้นไปในบ้านเรานะคะ ถ้าลายชัดๆสวยๆอย่างนี้แล้วก็ต้นสูงๆขนาดนี้เนี่ยราคาเป็นหลักพันเลยค่ะ ส่วนต้นนี้ที่เราดูที่สวีเดนนะอยู่ที่ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย บาทค่ะ สวยทนแบบนี้ ก็ลองพิจารณาดูนะคะ เอาไว้สักต้นเพราะว่าอายุยืนยาวมากกว่าสิบปีแล้วเขาก็ไม่ใหญ่มากเกินไปค่ะ หน้าวัวหัวใจลายก็เป็นพันไม้มงคลที่น่าสนใจ อีกต้นหนึ่งนะคะ หวังว่าทุกท่านคงจะชอบนะคะสำหรับคลิปนี้ หากมีสิ่งใดแนะนำก็เพิ่มเติมเม้นต์ไว้ด้านล่างนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านค่ะที่รับชมสวัสดีค่ะ